มุกดาวันเอ้ยใบพินเจ้าได้เด้อเด้อว่าสันมุกดาวันสมพรทรายก็โอ้ยดีใจแฮงพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าคือซึ่งเป็นทางสาวมุกดาวันนี่ก็ รอ โอกาสนี้มาโดนแล้วเนาะก็คือมื้อนี้ก็โอ้ยทางสาวมุกดาวันก็ได้เด้อเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ดีใจดีใจหลายดีใจ โดยกับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง Fc กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อเนาะโดยบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยมาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันในมื้อนี้ก็เป็นช่วงบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะก็คือมื้อนี้ก็ยังบ่ทันได้ออกไปทางใดพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็สิมานั่งอัดคลิปอ่าให้ข่าวดี พ่อแม่พี่น้อง Fc ได้รับรู้กันก่อนเนาะ โดย อ่ะก็คือข่าวดีมื้อนี้ก็เป็นเรื่องของสาวมุกดาวันเองเนาะก็ดีใจดีใจแฮงจน จนสิว่าแนวใดเนาะ <laughs> ดีใจแฮงเนาะเมื่อคืนนี่ก็โอ้ยังดีใจอยู่พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็คือข่าวดีนะมาแต่เมื่อวานนี้นะเนาะแต่ว่าตอนแลงก็คืออันนา ทางสาวมุกดาวันนี่ได้ใบพินแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ โดยก็คืออันนา ทางสาวมุกดาวันนี่จะได้แต่เมื่อวานนี่เนาะแต่ว่าเป็นตอนแลงแต่ว่าสาวมุกดาวันก็บ่ได้ออกมาอัดคลิปเนาะก็คือมื้อนี้ก็ ออกมาเว้าหน่อยนึงช่วงบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะโดยก็คือทางอาณาเขาเจ้า ส่งข้อความมาว่า สาวมุกดาวันเอ้ยใบพินเจ้าได้เด้อเด้อว่าสันมุกดาวันสมพรทรายก็โอ้ยดีใจแฮงพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าคือซึ่งเป็นทางสาวมุกดาวันนี่ก็ รอ โอกาสนี้มาโดนแล้วเนาะก็คือมื้อนี้ก็โอ้ยทางสาวมุกดาวันก็ได้เด้อเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ดีใจดีใจหลาย ดีใจแฮง ในการอ่า ที่รอคอยของใบพินนี่ทางสาวมุกนี่ หลังจากที่ผ่านกฎของ YouTube แล้วเนาะ ก็เริ่มนับมื้อที่เพิ่นส่งขอใบพินนี่ก็ได้อยู่เวลาหนึ่งเดือนกับยี่สิบสามมื้อ ก็ถือว่าบ่ช้าและก็บ่ไวก็ธรรมดาโอเค <laughs> ก็ถือว่าโอ้ก็ดีใจพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่คิดบ่ฝัน ก็ดีใจหลาย แบบก็ถือว่าสำหรับสาวมุกดาก็ถือว่าโอเคเนาะก็ถือว่ามาไวอยู่ ก็ดีใจหลายดีใจอ่ะก่อนอื่นทางสาวมุกตะวันก็ ขอขอบบุญขอบคุณ F C กันเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะที่ให้การติดตามและก็เป็นกำลังใจสาวมุกตาวันมาโดยตลอดเนาะคันคือว่าบ่มี F C สาวมุกตาวันก็คือสิบ่มีมื้อนี้เนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณ F C หลายๆที่อ่าเบิ่งยอดไลค์ยอดแชร์แล้วก็กดติดตามกด Subscribe เนาะเบิ่งโฆษณาให้สาวมุกตะวัน ดีใจดีใจแฮงเนาะก็ขอบใจจากใจดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง F C กันเบิดสุขุสุคนเนาะโดยทางสาวมุกตะวันก็ขอขอบคุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเด้อที่ไว้เนื้อเชื่อใจให้ทางสาวมุกตะวันเป็นสะพานบุญให้ในอ่าแต่ละ แต่ละคนแต่ละคนเนาะโดยทางสาวมุกตะวันก็ดีใจหลายพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ดีใจที่อ่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น support ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเนาะให้ทางสาวมุกตะวันเป็นสะพานบุญให้ทางสาวมุกตะวันก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ทุกๆภาคส่วนเนาะที่อ่าไว้เนื้อเชื่อใจให้ทางสาวมุกตะวันเป็นสะพานบุญให้ โดยทางสาวมุกตะวันก็ สิเฮ็ดหน้าที่นี้ให้เต็มที่เนาะ โดยถ้าว่าทางสาวมุกตะวันผิดพลาดไปก่อนหน้านี้คำเว้าอ่าความรู้บ่เท่าถึงการหรือว่าแบบว่ามันบ่สมมาพาควรก็ทางสาวมุกตะวันก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง F C กันเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะถ้าว่าคำเว้าคำจาใดที่สาวมุกได้เว้าออกไปแบบว่ามันบ่ดีบ่งามหรือว่าอ่า ความรู้บ่เท่าถึงการเนาะโดยทางเราก็ต้องกราบอ่าขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง F C กันเบิดสุผู้สุคน โดยทางสมุกตะวันก็ขอโทษขออภัยในเสียงรบกวนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะคือเพื่อนสมุกตะวันนี่จะอ่าแปะทางใหญ่แด่มันก็เลยแบบมีเสียงรถแบบอ่าสนละวนแน่เนาะโดยก่อนอื่นทางสมุกตะวันก็ขอขอบบุญขอบคุณ F C เบิดสุผู้สุคนในหลายเด้อเนาะโดยอ่าก็ถือว่าทางสมุกตะวันนี่ก็ ก็ดีใจดีใจหลายแบบ ก็มาเริ่มมาเริ่มเฮ็ด YouTube เนาะเอาจริงเอาจังก็ ยังบ่ฮอดสามเดือนเนาะหาก็ได้สองเดือนยี่สิบสี่มื้อ แต่ก่อนนี่ก็คืออ่าเคยเปิด YouTube แล้วเนาะแต่ว่าก็ ก็บ่ค่อยได้อ่าใส่ใจปานใดเพราะว่าเฮ็ดคลิปสายทั่วไปเนาะก็พออ่า หลังจากกลับมาบ้านทางสมุกตะวันก็ได้ตัดสินใจอ่า ไปทางสายบุญเนาะโดยก็ถือว่าทางสมุกตะวันก็ตัดสินใจไปทางสายบุญนี่ก็โอ้ใจมักพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ก็เวลาเราอ่า เป็นผู้ให้และเห็นคนรับมีรอยยิ้ม เราก็ดีใจพ่อแม่พี่น้องเนาะความสุข เวลาเราเห็นผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากแบบ ได้ของที่อ่าเขาเจ้าแบบบ่เคยได้ในการแบบที่อ่าผู้คนไปช่วยเหลือเนาะเวลาเราให้เขาเจ้าแล้วเขาเจ้าเห็นรอยยิ้มเขาเจ้าแล้วโอ้ดีใจเนาะทางสมุกตะวันก็มักพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เลยตัดสินใจ ไปลองเบิ่ง ว่าสิแบบอ่าเป็นจั่งใดเนาะหรือว่าสิรอดบ่หรือว่าเป็นแนวใดเนาะแต่ว่าเราก็ต้องสู้พ่อแม่พี่น้องเนาะแต่คืออ่าทางสาวมุกดาวันนี่ก็ เฮ็ดมาได้ สองเดือนกับยี่สิบสี่มื้อนี่ก็ถือว่าโอ้ดีใจหลาย ดีใจแฮงเนาะกับผู้ติดตามก็ ก็ถือว่าแบบ ให้ความสนใจหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คืออ่าบ่ช้าบ่ไวก็โอเคเนาะคนติดตามสำหรับคนติดตามก็ ขอบคุญขอบคุณหลายๆสำหรับ Fc เบิดสุผู้สุคนเนาะที่ให้ความสนใจแล้วก็ support ทางสาวมุกดาวันทางสาวมุกดาวันก็ขอบุญขอบคุณจากใจดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยทางสาวมุกดาวันให้ โดยทางสาวมุกดาวันก็ขอขอบคุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะที่เพิ่นอ่าไว้เนื้อเชื่อใจให้ทางสาวมุกดาวันอ่าช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากภาคส่วนเบื้องต้นเนาะก็ให้ทางทุนเป็นในการช่วยเหลือแล้วก็ให้ทางอ่าเป็นสะพานบุญให้ที่อ่าไปช่วยผู้นั้นผู้นี้เนาะก็ทางสาวมุกดาวันก็ดีใจหลายดีใจแฮงดีใจจนเอ้อ ดีใจแฮงหั้นนะทุกคนเนาะแบบว่าอ่าเราก็ เคยคิดว่าแบบ อ่าเราเราบ่เคยคิดว่าเราเราสิแบบ อ่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ที่แบบว่า support เราอิหยังปานนี้นะแต่พอเราได้เริ่มมาตัวจริงแล้วก็โอ้เกินเกินความคิดหลายเนาะแบบว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่นี่เพิ่นก็โอ้ให้ความอ่า ไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็ support หลายๆผู้หลายๆคนเนาะที่เข้ามาเนาะโดยทางสาวมุกดาวันก็ขอขอบคุญขอบคุณจากใจดีเด้อที่ support ทางสาวมุกดาวันเนาะแล้วก็ให้ทางสาวมุกดาวันเป็นสะพานบุญให้ดีใจดีใจแฮงจนบ่จักแนวเว้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดีใจได้แต่ว่าอ่าขอบใจหลายๆขอบใจจากใจดีเด้อ โดยก็ ก่อนอื่นก็ทางสาวมุกดาวันก็สิขออวยชัยให้พรพ่อแม่พี่น้อง Fc กันเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะคนใดที่เข้ามากดติดตามและเป็นกำลังใจสาวมุกดาวันตั้งแต่ต้นจนฮอดปัจจุบันและก็ขอขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่ทุกๆภาคส่วนที่เพิ่นให้ความสำคัญของทางสาวมุกดาวันให้เป็นสะพานบุญให้เนาะโดยทางสาวมุกดาวันก็ขออวยชัยอวยพรให้ ขอให้ทุกๆคนมีสุขภาพแข็งแรงอ่าอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนอนหลับก็ขอให้เจ้าได้เงินพันนอนฝันก็ขอให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบมือไปทางใดก็ขอให้ได้แก้วมณีโชคโรคภัยอย่าได้มีมาต้อง ขอให้เจ้าร่ำเจ้ารวยบ่ให้ซวยจักเทื่อเด้อเจ้าคิดอ่าจะเฮ็ดทำธุรกิจประการใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเจ้าสิเดินทางไปทางใดไปมาทางใดก็ขอไปด้วยความตลอดปลอดภัยเนาะเจ้าคิดเงินก็ขอให้เจ้าได้เงินเจ้าคิดทองก็ให้เจ้าได้ทองเนาะคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อเจ้าให้มาส่ำนี้ก็ขอให้ได้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าขอให้หน้าที่การงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองไปมื้อหน้า อ่าท้ายนี้สาวมุกดาวันก็ขอให้พ้อแต่ความสุขและความเจริญและขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไปเด้อเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อสาธุเนาะ โดยก็ดีใจแฮงพ่อแม่พี่น้องก็ดีใจจน <laughs> จนว่าแบบ สิว่าจั่งใดเนาะจนว่าแบบบ่อยากออกเลยทุกคนแบบดีใจแรงแบบ ความดีใจที่แบบว่าเราเราคิดแล้วแบบว่ามันมันมันเกินเกินที่เราตั้งไว้แล้วแบบดีใจภูมิใจในตัวเองเนาะทางสาวมุกดาวันก็สัญญาเด้อว่าสิเฮ็ดหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดเนาะสมกับที่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เพิ่นอ่าตั้งหวังไว้ให้แล้วก็ให้ความเชื่อใจทางสาวมุกดาวัน ถ้าว่าทางสาวมุกดาวันเว้าผิดพลาดประการใดอะทางสาวมุกดาวันก็ฝากถึง Fc เนาะก็ ขอโทษหลายๆแล้วก็ถ้าสมมุติว่าอ่าบ่มัก หรือว่าแบบใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาติชมทางสาวมุกดาวันได้เด้อเนาะทางเราก็พร้อมอ่าที่จะปรับปรุงและก็แก้ไขปัญหาทุกอย่าง และก็พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆก็ดีใจเนาะดีใจหลาย ก็ทางสาวมุกดาวันก็ขอขอบบุญขอบคุณผู้ที่อยู่เบื้องหลังนำเนาะก็คือทางครอบครัวเพิ่นก็โอ้ให้ให้ความ support เต็มที่พ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือ อ่าสิว่าเราเฮ็ดอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ตามแต่พ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าว่ามีคน support และก็อยู่เบื้องหลังนี่ก็ สาวมุกตะวันเชื่อว่าแบบ เรามีกำลังใจแล้วก็ เราต้องเฮ็ดให้ได้หั้นนะ แบบว่าความคิดที่หนึ่งนี่เราต้องเฮ็ดให้ได้ เราต้องไปให้ถึง อ่า เพราะว่าเราคิดใส่คนอยู่เบื้องหลังเนาะแบบว่าครอบครัวที่เพิ่น support เรานี่ก็โอ้ ก็ดีใจเนาะดีใจหลายที่แบบ อ่า สังเกตบ่เนาะอ่าถ้าสมมุติว่าเราผิดพลาดมามื้อหนึ่งเนาะหรือว่านั่นนี่เนาะเพิ่นก็พร้อมที่จะให้กำลังใจ แล้วก็ดีใจทุกคนเลยเนาะเพิ่นก็ให้กำลังใจทุกๆมื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ถือว่าสิเกิดหยังขึ้นก็ ก็ให้กำลังใจเนาะ โดยทางสมุกตะวันก็ดีใจ ดีใจหลายแบบอ่าทางครอบครัวก็ support เต็มที่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ support หลาย โดยเนาะทางสมุกตะวันก็ ขอบใจหลายๆ ขอบใจจากใจดีทางอ่าผู้ที่ support อยู่เบื้องหลังและก็อยู่ทางหน้าเนาะก็คืออยู่ทางหน้าอ่าคืออยู่ทางหน้าก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะคันคือว่าอ่าช่วยเหลือเนาะถ้าว่าสมุกตะวันอ่าบ่มีผู้หลักผู้ใหญ่ทางสมุกตะวันก็ช่วยบ่ได้คือกันเพราะว่าเพียงลำพังสมุกตะวันก็ได้แต่เผยแพร่วิดีโอให้อ่า <coughs> ชาวโลกรู้เนาะหรือว่าถ้าว่าแบบผู้หลักผู้ใหญ่อ่าหรือว่าผู้ใดที่แบบให้ความสนใจอยากช่วยเหลือทางสมุกตะวันกับอ่ายินดีเป็นสะพานบุญให้เนาะเพียงภาษาอ่าลำพังสมุกตะวันนี่ก็ ช่วยบ่ได้เนาะแบบว่าก็ช่วยได้แต่อ่าหยิบยื่นเด็กน้อยทุกคนเลยเนาะแต่ว่าจะไปช่วยแบบของหนักแบบอ่านั่นนี่หลายสมุกตะวันก็ช่วยบ่ได้เนาะเพียงอ่าคือทางเฮานี่ก็ได้แต่ช่วยเป็นสะพานบุญให้คือสิว่าแล้วก็ต่างอ่าคนก็ต่างยังบ่มีคือกันพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือที่นี่ก็ทางสมุกตะวันก็ดีใจหลายเนาะที่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วย แล้วก็ให้ทางเฮาเป็นสะพานบุญให้ดีใจแล้วก็ขอบบุญขอบคุณอ่าผู้ที่ support อยู่เบื้องหน้าและก็เบื้องหลัง แล้วก็ให้ความอ่า ไว้วางใจพ่อแม่พี่น้องอะเนาะ ดีใจดีใจแฮงดีใจจนจักสิอ่าเอาคำใดมาขอบบุญขอบคุณเนาะก็ได้แต่ว่าขอบใจจากใจดีเด้อเบิดสุขุสุคนเนาะอ่าขอบใจทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นหลายๆผู้หลายๆคนเนาะที่เพิ่นได้ยื่นมือเข้ามาซอยแล้วก็ให้ทางทุนในการช่วยเหลือแล้วก็ให้ช่วยเหลือภาคส่วนเบื้องต้นเนาะดีใจแฮงดีใจดีใจ ดีใจหลายถ้าว่าทางอ่าเฮาผิดพลาดหม้องใดทางเฮาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง F C กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะโดยเอาละพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะทางสมุกตะวันก็สิได้มาขอแจ้งคร่าวๆซ้ำนี้ไปก่อนก็ขอบใจขอบใจสำหรับอ่า F C เบิดสุขุสุคนเนาะถ้าว่าบ่มี F C ก็ทางสมุกตะวันก็คือสิบ่มีมื้อนี้ก็ขอบใจจากใจดีเด้อ <laughs> โดยอ่ะจังใดทางสมุกตะวันก็สิได้อ่าจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะถ้าผิดพลาดหม้องใดทางเฮาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง F C กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะโดยท้ายนี้สมุกตะวันก็สิขอตัวอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้อง F C กันเบิดสุขุสุคน โดยท้ายนี้สมุกตะวันก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี